สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนจ้า ปีใหม่ยายต้อยหัวจะโพจ้า หลังจากดำน้ำไปโดนจ้า สวัสดีปีใหม่นะคะ เดี๋ยวยายต้อยขออนุญาตส่งกาแฟจักหน่อยหนึ่ง กล้องก็จะเป็นหยังดอก ปีใหม่มาทั้งดำทั้งแหล่ ปีใหม่มาเป็นจังไดพี่น้อง สบายดีกันทุกผู้ทุกคนบ่ ยายต้อยก็ห่างหายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะ หายไปหาป่าหัวแต่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการหัวแต่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิมาเข้าโหมดในการทำ YouTube เจ้าของแล้วบัดนี้ เอาผ่านกฎแล้วบัดนี้ เขาตัดออกจากกองมรดกซะ เอาบัดนี้ เต็มจอคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดอีหยังช่วงเนี่ย เลี้ยงแต่แมว หากินปีใหม่มา เมื่อยแล้วบัดนี้ก็สิมาเล่นนำพี่นำน้องตัวบัดนี้ เนาะ ห่างหายกันโดนเบิ่งดูพุ่นน่ะ แมวยายต้อยก็ใหญ่แล้วเด้เห็นบ่ เอาเบิ่งแมวยายต้อยดูเพิ่นเห็นบ่พุ่นน่ะ อีดีออ โตบักใหญ่ อยู่กับแมวพี่น้อง เป็นทาสแมว กินกาแฟ บัดนี้ก็สิได้มาหาออกคลิปเนาะ เฮ็ดกับพี่น้อง ปีใหม่ปีนี้ยายต้อยตัดผมสั้นเด้อพี่น้อง ที่ตัดบ่แม่นหยังเด้ ผมมันหยองหลายไปดัด ดัดแต่ปีกายนี่ ปีนี้ก็สิมาสัพเพเหระกับพี่น้องคือเก่าล่ะ หลังจากห่างหายไปโดนเนาะ คลิปเปิดตัวของยายต้อยรอบสอง <laughs> หลังจากผ่านกฎมาแล้ว รอพิณก็สิ คันสิรอฮอด 60 ปี มันก็สิโดนโพดเนาะ อยากอายเพิ่น เอ้า บาดนี้ ว่าแต่ได้เหรียญกว่า เพิ่นว่า 10 เหรียญค่อยสิได้พิณได้กีตาร์ บาดนี้ เอาจั่งใดก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่กับน้องแหน่เด้อจ้าเด้อ ฮักกันคือเก่าหั่นล่ะ คิดฮอดสู่ผู้สู่คน บ่ได้มาจัด บ่ได้มาลงเวที บ่ได้มาลงเวทีประกวดก็ได้ คิดคอนเทนต์บ่ออก บัดนี้ก็สิมีคอนเทนต์ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของ กินข้าวบัดนี้คือเก่าหั่นล่ะ ว่าสิเฮ็ดแนวที่เจ้าของกิน กินสัพเพเหระก็บ่ได้เนาะ ยายต้อยก็รักษาเจ้าของมาอยู่นี่โดนเดือนแล้วเด้ ตั้งแต่ผ่านกฎมานี่ก็สิบ่แม่นบักเข้าหาเดือนที่ 3 เต็มแล้วบ่ ตั้งแต่ตุลามา ตุลา ตุลานี่เต็มๆ เลย ตุลา พฤศจิกา มาธันวา 3 เดือน บ่ได้ออกคลิปเลย บ่ได้รำวงเลย ห่างหายไปโดนนะพี่น้องเนาะ อย่าติอย่าว่ากันเด้อ โอ้ย ผู้ติดตามก็หายไปหลายแล้ว มันนี่ก็ได้ กินกาแฟคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง กาแฟแก้วเก่าแต่ปีกายนี่ล่ะ หาเบิ่งแต่ช่องผู้อื่น บ่เฮ็ดช่องเจ้าของพะนะ เขาว่า อีต้อยยายเจ้าป่วงบ่ เจ้าคือบ่เบิ่งเจ้าของว่าซั่น เอา บัดนี้ก็สิได้มาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ห่างหายไปโดน เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันได้จักนาทีแล้ว เอ้ย โอ้ย เอาคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากเนื้อฝากตัวกันใหม่เนาะ เด็กใหม่เด้อ Happy Birth Happy Birth ว่าซั่นว่า อิหยังวะ ยายต้อยกับประสาท ช่วงนี้ Happy New Year ปีใหม่กันทุกผู้ทุกคน เว้าผิดเว้าถูก สิจำชื่อเจ้าของบ่ได้แล้วนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อัดเองเฮ็ดเองคือเก่าหั่นล่ะ